ปุถุชนเนี่ยเบื่อร่างกายได้บ้าง เพราะเมื่อเวลาผ่านไป40 50 60 70 ปี100 ปี ร่างกายเนี่ยมันแสดงความเสื่อมให้เห็น นะปุถุชนผู้ไม่ได้สดับจึงอาจเบื่อหน่ายได้บ้าง แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตนี้ไม่อาจเบื่อหน่ายได้เลย เพราะสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนทียิบตลอดเลย เนี่ย นี่คือความหลงของสัตว์ ที่ทำให้เราต้อง เกิดแก่เจ็บตายท่องเที่ยวในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ตัวพระพุทธเจ้าเองก็เหมือนกัน บอกพระพุทธเจ้าบอกเรา และพวกเธอทั้งหลายต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่ไม่รู้ซึ่ง อริยสัจทั้งสี่ ไม่รู้อริยสัจสี่อย่างเดียวทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแค่นี้แหละ เลยทำให้เราท่องเที่ยวกันไป ตลอดกาลยืดยาวนาน นะ งั้นถ้าเรารู้ปุ๊บก็สังสารวัฏก็หยุดได้ ดังนั้นการได้นิพพานเนี่ย ไม่ใช่เป็นการได้อะไรมาใหม่นะ เป็นการกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมของตัวเอง ที่เคยเป็นผู้ยึดติดขันธ์ห้า แล้วพอเข้าใจแล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรายังไงเราก็ต้องทิ้ง ยังไงเราก็ต้องทิ้งตาทิ้งหูทิ้งจมูกทิ้ง กายใจของเราทิ้งหมดเลย นะ แล้วถ้าเราทิ้งได้ทั้งหมดเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เราจะกลับเข้าสู่สภาพเดิมตัวเอง เป็นสภาพที่ไม่ตาย ดังนั้นในกรในขอเนี่ยไม่มีนะ ในกรในขอต้อง แตกทำลายทิ้งไว้บนโลกนี้ แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งมีธรรมชาติอันหนึ่ง ที่ถ้าเป็นอริยบุคคลได้จนถึงขั้นสุดท้าย ปล่อยวางขันธ์ห้าได้ปล่อยวางของปลอมได้เนี่ย ก็จะสามารถกลับสู่สภาพเดิมของตัวเองได้ ดังนั้นคำว่านิพพานแปลว่าดับเย็น ดับเย็นจากอุปทานความยึดถือในห้าธรรมชาตินี้ เมื่อหมดความยึดถือในห้าธรรมชาตินี้รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราคือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา นะ เขาก็จะ เบื่อหน่าย นิพพิทาเกิดความเบื่อหน่ายคลายความพอใจ ในขันธ์ทั้งห้า ก็จะดับเย็น นิพพาน ก็จะ ได้สภาพเดิมของตัวเราเองคือสุญญตา ความว่าง นะ